สวัสดีครับผม TNKUSEDCAR ครับวันนี้รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Mazda สองนะครับตัว Spirit Sport นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีขาวเดิมโรงงานรอบคันนะครับสี โดยรวมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีริ้วรอยรอบคัน สีซีดบ้างโดนแดดเลียบ้างนะครับ ก็จะมีสีซีดนะครับแล้วก็หลังคา หลังคาซีดนะครับ แต่โดยรวมก็ใช้งานได้ครับไม่น่าเกลียดครับคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ป้ายทะเบียนตรงปีนะครับภาษีสองห้าหกเจ็ดนะครับต่อให้เรียบร้อยครับ แม็กเดิมขอบสิบห้านะครับยางปีเก่านะครับ ภายในเบาะหนังนะครับมีขาดเบาะคู่หน้าครับ มีขาดนะครับคันนี้ย้ำว่าขายตามสภาพนะครับ ไมล์สองแสนหลักพันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับวิทยุใช้ได้นะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับเบาะหลังยังสวยอยู่นะฮะ เบาะหลังสภาพยังสวยอยู่นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ ภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับคันนี้บอดี้ได้เดิมเลยนะครับหน้าหลังเดิมๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ท้ายสวยเลย ท้ายรางลงรางน้ำนะครับน็อตฝาอะไรเดิมหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยครับช่วงล่างไม่ดังนะครับ ช่วงล่างขับดีเลย เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับหน้าเดิมๆนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ไม่สั่นไม่กระพือ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับคันนี้ เครื่องไม่หลวมนะครับทางไกลสบายนะครับ คันนี้ผมเปิดอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผม มาดูรถทดลองขับได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับ รถปิดบัญชีธนชาตนะครับรอเล่มสิบห้าวันนะครับคันนี้ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาดูรถได้ที่เต็นท์TNKUSEDCAR นะครับอยู่ปากซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบนะครับใกล้ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้มาด้าสองราคาเบาๆนะครับตัว Spirit Sport นะครับเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับผมมากครับ